สวัสดีครับเพื่อนๆครับไกด์เต้ยนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ The Room Kazbegi ครับ สำหรับโปรแกรมวันนี้นะครับ ผมก็พาคณะนั่ง four wheel drive ครับ ขึ้นไปที่โบสถ์เกอร์เกติโอ้ยมันมากเลยนะแล้วก็กลางวันครับ รับทานมื้อกลางวันกันที่ร้านอาหารพาโนรามาครับ ก็อยู่ใกล้ๆกันนะแล้วก็ช่วงบ่ายครับ แวะซื้อของซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วก็เข้าโรงแรมเลย เขาบอกว่า The Room เนี่ยเป็นโรงแรมที่ดีที่สุดในจอร์เจียนะครับแล้วผมเข้ามาแล้วก็รู้สึกอย่างนั้นจริงๆอ่ะบรรยากาศดีมากเลยไปชมกันนะครับ ทางขึ้นไปที่เกอร์เกติเนี่ยนะครับ มันเป็นโค้ง หักศอก รถบัสขึ้นไม่ได้เลยครับ ยังไงก็ต้องเปลี่ยนเป็น four wheel drive แบบนี้นะครับ นั่ง four wheel drive ประมาณ สิบห้า นาทีครับ เราก็จะถึงที่ โบสถ์เกอร์เกติที่อยู่ด้านบนสุดของเขาเลยนะครับ วันนี้ฟ้าเปิดอากาศดีมากเลย ข้างบนมีห้องน้ำบริการด้วยนะครับ ไม่คิดตังค์ฟรี แต่ว่ารถเนี่ยจะให้เวลาเราแค่ สามสิบ นาทีครับ ที่จะขึ้นไปที่โบสถ์ถ่ายรูปเสร็จแล้วก็กลับมาที่รถเพื่อรถจะพาเราลงไปส่งที่รถบัสนะครับ ผมนี่ถ่ายวิวเพลินมากเลยอะครับวันนี้ ดูสิครับ ข้างล่างเนี่ยเป็นเมือง Kazbegi ครับ มองดีๆจะเห็นโรงแรมเดอะรูมด้วยนะครับ เมื่อถึงเวลา สามสิบ นาทีที่เรากลับมาที่รถกันแล้วนะครับ รถก็จะพาไปอีกจุดหนึ่ง จะเป็นจุดไฮไลท์เลยครับตรงนี้ ถ่ายรูปแล้วก็มีมุมของโบสถ์เกอร์กิติอยู่ด้านหลัง สวยมากเลยครับ วันนี้ทั้งผมและลูกค้าได้รูปสวยๆกลับบ้านเพียบเลยครับเพื่อนๆ ได้เวลาลงแล้วครับ เดี๋ยวผมจะพาคณะไปกินข้าว แล้วก็ไปเช็คอินที่โรงแรมเดอะรูมนะครับ มาถึงห้องพักครับ บรรยากาศดี สวยมาก ไม่รู้จะบอกยังไงดูกันเองแล้วกันนะครับ โปรแกรมเจ๋งๆแบบนี้ผมมากับบริษัทชื่อ Travel Vision ครับ ใครสนใจอยากได้เบอร์หลังไมค์มาครับ เดี๋ยวผมส่งคอนแทคให้ สำหรับวันนี้ไกด์เต้ยก็ขอลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ